หนึ่งก็คือในการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาเปิดรับลงทะเบียนเนี่ยตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็หมายความว่าณที่ผมกำลังทำคลิปนี้เนี่ยเขาเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตุลาพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในเดือนธันวาคมก็จะหยุดหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ไปรับ ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับเรียกกันว่าเรียกได้ว่ารับลงทะเบียนเนี่ยสิบเอ็ด เดือนเลยนะครับหยุดแค่เดือนธันวาคมแค่เดือนเดียวนะครับ โดยผู้สูงอายุ รายใหม่เนี่ย นะครับที่ท่านยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่จะอายุครบหกสิบปี อ่าเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์แล้ว ก็คือท่านอายุครบหกสิบแล้วแล้วก็ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนรวมถึงผู้สูงอายุที่จะอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เนี่ยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนั่นก็หมายความว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้สูงอายุที่จะอายุครบหกสิบปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันท่านอายุห้าสิบเก้าปีนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้อายุห้าสิบเก้าปี ก็สามารถไปลงทะเบียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แล้วนะครับซึ่งเขานับอายุเนี่ย ไปจนถึงหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันนี้ท่านผู้สูงอายุไปดูในบัตรประชาชนนะครับท่านจะต้องเกิดก่อนนะครับเกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ก็หมายความว่า ถ้าท่านเกิดตั้งแต่สองกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นไปท่านยังลงทะเบียนไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดท่านเกิดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับมาจนถึงหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านลงทะเบียนได้แล้วนะครับ เขาใช้คำว่าเกิดก่อนสองกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ เพราะอะไรก็เพราะว่าเนื่องจากว่าผู้สูงอายุ ที่เกิดตั้งแต่วันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ไปจนถึงหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ย ท่านเป็นผู้สูงอายุที่จะมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนถัดไป จากเดือนที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ก็คือจนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยกตัวอย่างเช่นท่านจะอายุครบหกสิบปีในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นเนี่ยท่านก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ทีนี้กลุ่มผู้สูงอายุดังกล่าวนะครับที่เราพูดถึงเนี่ย ท่านจะต้องลงทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป รวมทั้งผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับก็คือย้ายที่อยู่แต่ยังไม่ได้ยื่นคำขอลงทะเบียน ตามข้อแปดแห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ